กินกับอิหยัง
นี่ครับ มาแล้วครับบัดนี้กินข้าวนี่ครับไฮไลท์ลวกยังก่อน
คาหูลิง
คา ลวกคาพี่น้อง
คาไฟ
คามาด้วยโอ้
คาหูลิง
ข้าวเหนียว แจ่วส้มปลาน้อยครับโอ้หอมคัก แจ่มปลากระป๋อง ไข่ต้ม มานะครับเนี่ยโอ้แซ่บ
หอมแก้ม
โอ้ของแก้ม ของแก้มครับของแก้ม บักม่วงพี่น้องโอ้ตบท้ายด้วยบักม่วงเลยเนี่ย จะได้กินเบิดมีเฟียว คานสมแซ่บจ้ะ
คาไฟคาหูลิง
น้ำปลาของมันอยู่เฟีย แซ่บครับ แจ่วส้มปลาน้อยมันมาเฮ็ดแซ่บเด้อเนาะ คันเบิ่งรสนี่ถูกเลยแม่จิพี่
ทั้งก่อน
เบิ่งรสนี่รู้เลยว่าแซ่บบ่แซ่บ
เนาะคือความนงแบบบ่เหม็นบ่คาวนะพูดถึง
แม่น
มันนงปลาร้าแล้วก็เอาให้รสชาติเดียวตลอดเลยกิน ปลาแดกแบบกินปลาแดกเดิมนะ กินความนงมัน ต้องอีสานกินปลาแดกบองเอากินปลาแดกแก้วต้องนงแบบนี้นะ
แม่น แซ่บครับเนื้อบังสุดยอดเลย อยากปลาผมพี่น้อง โอ้โห เป็นที่แซ่บมากเลยมันนี่ แซ่บคักแน่สิซ้อนของบ้านเฮาอื่น ขอพี่ออกมา
จำปลาแดก จำแก้วบองแซ่บๆ มันนงดีว่ะให้ไปยุ่งให้นี่เคยกินดีว่ะ
จะมาชี้มึงได้มาเชียร์ผมพี่ยง ครับ ค่าพี่น้อง
มา จำแก้วมัน แค่หนานี่เห็นว่าพวกใครจะกระจันมันหอมนั่นวันเนาะ
แม่ครับ
ใส่หงใส่กันเนี่ยมันไปทางนี้ พอขึ้นอุ่มพญาปอเสียบ่ได้บอกเจ้าพญาจอม
บ่
แล้วสิโก
ไหลไปเสบุเอาเลยครับ นำหลดถึงเบิด
ตายมันจะนะ
ข้าวแซ่บครับมึง มึงดูพี่น้อง คาไหมมึง คาเลยแบบ จำปลาแดกใช่ปลาแดกนง ลิตเติ้ลสมอลฟิต ขึ้นมาหน่อย <laughs> ถ้าเจ้าบ่ได้เพราะว่า บ่ใช่เสีย เดี๋ยวมันสิ ละเมิดลิขสิทธิ์ เขาบ่ให้มันบ่รู้
เอายังมากินปลาแดกความเหรอ แซ่บ
มาพี่มา
น้องจะบ่ได้กินรสชาตินี้
เก็บสิมาพี่
เราจะรู้ว่ารสชาตินี้มันแซ่บ รสชาติปลาแดกแซ่บ
คนสิ
บ่ปลาแดกปลาน้อย
โอ้
ต้องจำมึง
อาบน้ำก่อน
ต้นปลาแดก
แซ่บแซ่บปลาแดก
ไม่ใช่นี่เราเห็นรสชาติเก่าแบบ
อืม
ตลอดแล้ว
อืม
นงแบบ
อืมปลาแดกงง
ไม่เจอจะได้น้ำมั้ง
มันนงแบบบ้านเฮาเนาะ
แซ่บครับ
อืม
รสชาตินี้หายากมาก
เอา
ต้องสิเฮ็ดแบบรสชาติเดิมตลอดทุกมื้อ
แซ่บดีว่ะ
มื้อแรกที่ไปซื้อมันเบิด
พี่ยุ่งก็เอาเข่าพี่
กระปุกยาง
อืม
บอกว่าเอาไม่หมดเลยเต็มหมออยู่ เนี่ย
ปลาปองน้ำ
ข้าวปองก็มี
ให้สิเรียนไปเบิ่งก่อนยามเช้าเดี๋ยวออกไปเฮ็ดงาน ไป
โรงเรียน
บอกเขาอืม
ขายโรงเรียนน้ำตา
อืม
ส้มเบี้ย ส้ม
หมู
อืม ให้อยู่กับ
ผมแช่ตู้เย็นไว้มันสิสุบ่วะ
เนี่ยครับ
ต้มหมูอ่ะ
ไม่เป็นเดือนตัวแช่ตู้เย็นเลย
เอา
สู้ดอก
อืม
ต้องไปให้แม่กินเอา
แซ่บปะ กินดิบเข้ากินด้วยก็บอกพริก
มาพี่หนุ่มมา
ตาเอานะ
จะรวดหมา
เอา
8 โมงด้วย เขาไปเยี่ยมจากโมง
8:30
อืม
มันค่อยโทรศัพท์เบิ้งแล้วก็ว่าไปชุ่มตัว โทรศัพท์ข่อยบ่มีเบิ่งบ่ได้
ไปหยัง
บ่ต้องเบิ่งมันหน้าจอ
เข้ามาพี่หนุ่มเข้ามาฝั่งนี้
มืดเบ้อ
อืม
หน้าจอมันมืด มันแตกมันคิดว่าแล้วมันลาวแต่มันปุ๊บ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 เข้าไปไฟปุ๊บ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 แล้วมัน ข้อมูลทุกอย่างอันเบิ่งเนาะ เลยเปลี่ยนหน้าจอ
เนาะ
ใบอย่าง
เส้นรับรองบริษัท
ฮะ
เส้นรับรอง
ร้องผู้ใด
ลูกค้า
หนังคือรับรอง
อืม
รับรองว่าเป็นพระบ่
บอกอายุ60กว่าเจ็บ บอกบ้าเลยนะแต่มันก็ไม่มี
พระเก่าผู้ใดไปส่ง
พี่จิ้น
โอ้
เขาตื่นมา3 รอบแล้ว
นั่นไหนเลี้ยงไว้เส้นไปส่ง
ปัญญาอ่อนนึงวะ
ปัญญา
เขาบอกว่าถึงจะไปขึ้นกับมาเลเนี่ยโอ้โห ผู้ใด บริหารงานให้ไปขึ้นกับมาเลได้จังได
ลูกค้าเป็นพยาบาลวิชาชีพเงิน30,000เขาจะเอาสเตทเมนต์นะ
อืม
บ้า ลูกค้าเขาไอ้นี่เนาะ
ของวิทยาก็ได้เส้นอยู่สองไฟ สองไฟเส้นรับรอง
โอ้
มันกันดิมาขายอย่าง
คนอื่นเขาบอกด้วย เช็คเกอร์บ่ต้องเอามาแล้วไล่ออกไปแล้วนะมันถึงว่าไปยุ่งอื่นแล้วเนาะ คนอื่นเขาบ่ได้เช็คเกอร์ของเขาบ่ได้
ไม่ใช่อย่างนี้พวกเราก็ไปขายรายไหนก็ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
เออ แล้วของไอ้เลี้ยงไปส่ง
มาพี่หนุ่ม
ก็ เอาข้าวสวยขนม
ข้าวสวยมี
ข้าวสวยกินปลากระป๋อง